แต่ยังไม่ได้แจ็คพอตนะคะก้อนแรกนี่จะเป็นแจ็คพอตก้อนแรกของเราไหมนี่คูณห้าเข้าให้ยี่สิบแปดบาทแจ็คพอตแรกมาแล้วนี่หกบาทคูณห้าเข้าไปนี่ไงถ้วยทองตกสามตกหนึ่งได้สามสิบมาแล้วมาแล้วแจ็คพอตก้อนใหญ่นะสวัสดีค่ะพบกับช่องนะคะวัยรุ่นทุนน้อยนะคะวันนี้มาเจอกันนะคะกับเส้นทางมาจองนะคะหรือมาจองเวสองนั่นเองซึ่งนะคะยอดในส่วนทุนวันนี้ของเรามีเพียงหนึ่งร้อยบาทและเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะลองเดิมพันแบบหนึ่งบาทขั้นต่ำให้ทุกคนได้ดูว่าเออมาจองยอดหนึ่งบาทนี้นะคะจะทำทุนทำกำไรอะไรให้เราได้เท่าไหร่ว่ามันแตกต่างนะคะในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรยอดคลิปเก่าๆที่เราลงเดิมพันตาละห้าบาทสิบบาทยังไงด้วยนะคะทุกคนให้รู้กันไปเลยว่าเออบาทหนึ่งนะแจ็คพอตบาทหนึ่งเท่านี้นะอะไรเงี้ยนะทุกคนดูว่ามันจะเวอร์ไม่เวอร์นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะทุกคนเดิมพันบาทหนึ่งกับสิบบาทมันแตกต่างกันอยู่แล้วในส่วนของยอดแจ็คพอตนะคะบาทหนึ่งเนี่ยแจ็คใหญ่อาจจะอยู่ที่ยี่สิบนะแต่ถ้าเป็นสิบบาทแจ็คพอตอาจจะอยู่ สองพัน ก็ได้เออ
等我諗下先。
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทดลองให้ดูโดยการเปิดเทอร์โบและเริ่มกันที่สิบทีเลยเราจะใช้สูตรเดียวกันเลยนะคะกับที่เราเล่นในส่วนของยอดเดิมพัน bet นะคะสิบบาทยี่สิบบาทก็คือเดี๋ยวจะ auto ทีละสิบแล้วก็สามสิบปนกันไปนะคะทุกคนแต่ว่าจะไม่มีการ bet เพิ่มนั่นเองเออยังไม่ออกเลยสามสิบทีสิ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
จะมีออกกันไหมออกกันไหม
二条
สี่บาทนะคะทุกคน
二条
แต่ยังไม่ได้แจ็คพอตนะคะก้อนแรกนี่จะเป็นแจ็คพอตก้อนแรกของเราไหมนี่คูณห้าเข้าให้ยี่สิบแปดบาทแจ็คพอตแรกมาแล้วนี่หกบาทคูณห้าเข้าไปนี่ไงถ้วยทองตกสามตกหนึ่งได้สามสิบมาแล้วมาแล้วแจ็คพอตก้อนใหญ่นะร้อยหนึ่งอ่ะทุกคนไม่ได้ว่าธรรมดานะเออถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะในส่วนของการ bet หนึ่งบาทนะเอาสิโอ้โหโอ้โหให้มาแค่นั้นแล้วหายเลยนะหายจ้อยนะคะทุกคนนี่ไงเรามาอีกแล้ว
一点红，五条。
อืม เท่าไหร่ครับ ร้อยเก้าบาท อุ้ยทุกคน ดวงเราหมานอยู่นะเนี่ย ได้แจ็คพอตก็ใหญ่ๆทุกรอบเลย ร้อยเก้าบาทนะฮะ เอาสิ มา มาแน่ มาแน่นะฮะ เดี๋ยวปิดท้ายเกมด้วยการลองเดิมพันสิบบาทให้ทุกคนดูเลยว่า เออ แตกต่างกันจริงไหมนะคะ เราจะอยู่ยอดที่สองร้อยกันตลอดไปไหมอะทุกคนแบบ เดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียอะไรอย่างเงี้ยแบบสมมติว่าแจ็คพอตมาได้สักร้อยหนึ่งเงี้ย กด auto ไปสักสี่ห้าทียังไม่แจ็คพอตเพิ่มนี่ก็คือเหมือนแบบ กินทุนกันไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ย ยอดทุนเรามันมันหนึ่งบาทเอ้ยเอ้ยยอดทุนเรามันร้อยเดียวอ่ะทุกคนปกติอ่ะถ้าเราได้มาสองร้อยสามร้อยเนี่ยหนูจะแบบ เพิ่มยอดแล้วนะก็คือแบบเพิ่มเป็นห้าบาท พอเราจะห้าบาทอะพอมาได้แจ็คพอตสักไม้หนึ่งอันนั้นเราเพิ่ม bet ต่อได้เลยอะเป็นสิบบาทได้เลยอะ อืม ได้มาอีกยี่สิบสี่ทุกคนแจ็คพอตก้อนนี้เบาๆนะฮะ สำหรับ bet หนึ่งบาท ถ้าเรา bet ห้าร้อยอะ ไม่สิไม่สิสิบบาทก้อนนี้อาจจะได้สักร้อยหนึ่งสองร้อยนะเออ มาไม่ได้นะคะทุกคนมันต่างกันจริง เนี่ยเล่นกันมาสักตั้งนานแล้วเนี่ยกับจะห้านาทีได้แล้วไหมอ่ะเรายังแบบ ไม่ได้เลยนะคะ ยังได้กันอยู่สามร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงอีกแล้วเนี่ยอีกยี่สิบทีเนี่ยถ้าไม่ได้แจ็คเพิ่มก็คือตกอีกว้าว เหมือนเขาจะ ได้ยินนะคะทุกคนว่าถ้าเราไม่ได้แจ็คเพิ่มเราจะแบบ เสียในไม้นี้นะคะเขาเลยทำการแจกจ่ายให้เรานั่นเอง เออ ไปกันต่อไปกันต่อ นี่ถ้าแบบ สามร้อยแล้วอะตกอีกไหม อันนี้ต้องลุ้นนะ ว่าเราจะได้ลงลดลงอีกไหมยอดทุนนี้นะคะ สิบเจ็ดทีสิบหกทีสุดท้ายนะคะ เออ เย้ อีกสิบหกทีนะ
二条，
จะได้ไหม จะได้ไหม ช่วงนี้ไม่เห็นเลยนะ ไม่ออกเลยแจ็คพอตร้อยหนึ่งชมหน่อยก็คือหายเงียบหายจ่อย
东园一点红，
两倍，
二条，
两倍，
五条，
三倍，
หกทีครับ หกทีครับ
三筒，
两倍，
东园一点红，
三倍，
นี่ถ้าต้องตก ไปไง สามสิบบาทนะจ๊ะ มาสองทีสุดท้าย
东园一点红，
两倍，
全中，
三倍，
东园一点红，
五倍，
五条，
五倍。
แปดมานะคะท่านผู้ชม โอเค ต่อเลยทุกคนจำไม่ได้แล้วอะว่าเมื่อกี้สิบหรือสามสิบน่าจะสิบนะคะ
大家小心，我听牌了。
ไป ไป ไปกันเลย ไปกันเลย
两倍，
五条，
三倍，
东园一点红，
椰汁儿，
นี่ เป็นไง
东园一点红，
เออ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ยี่สิบหกบาทเนาะ แจ็คพอตหนึ่งร้อยหายไปแล้วนะ หายจ่อยแล้วนะ มาแค่ทีละยี่สิบสามสิบนะคะทุกคน
五条，
两倍，
แน่
东园一点红，
两倍
เดี๋ยวเรานะคะ มาลอง นี่ไงแล้ว
二条，
มาแล้วทุกคน
二条，
แจ๋ว เจ๋งแจ๋ว เป็นไงล่ะ ร้อยสิบแปดบาทตามคำเรียกร้องของเรานะคะ จริงๆแล้วเหมือนเขาแบบ มีระบบจับเสียงนะ เออ จับเสียงจับอะไร ฟังกันไป เดี๋ยวหมดเที่ยวนี้นะ เราไปเริ่มกันเลยที่ สิบบาทให้ทุกคนได้เห็นนะคะ อันนี้ถ้า ถ้าสมมติว่าเรา เราถอน เราแจ้งถอนนะคะ กำไร เดี๋ยวนะ ถ้ายอดที่ทุนหนึ่งร้อยนะคะทุกคน และเราหยุดเล่นที่เกมนี้เลย แบบไม่เบ็ดเพิ่มต่อนะ โอเค เราจะได้ถอนอยู่ที่ประมาณห้าร้อย อ่ะ เราลองดูนะคะ ว่าแปดที แปดทีสุดท้าย เจ็ดทีสุดท้ายนี้เราได้แจ็คพอตไหม นี่
两倍
全中，
นี่
全中，五倍，白板
五条，
เป็นไงล่ะ
东园一点红，
ได้มาอีกร้อยหนึ่งแล้วนี่ไง โอเค อาจจะเท่ากับว่าเหมือนกับได้มาประมาณเจ็ดร้อยนะคะทุกคน
五条，
两倍，白板，三倍，椰汁儿，两倍，红中，三倍，
สี่บาท ห้าบาท
五倍
นี่ โอเค สรุปยอดตรงนี้ก่อน ก็คือถ้าสมมติว่าเราหยุด bet ที่หนึ่งบาทนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้อยู่ประมาณเจ็ดร้อย แต่เดี๋ยวเราจะลอง bet สิบบาทให้ทุกคนดู แบบปิดให้ได้เห็นความแตกต่างนะคะ ไป
嘿嘿，极品哦。五条，
ว่าแจ็คพอตสิบบาทกับหนึ่งบาทแตกต่างกันยังไงให้ชัดเจน
东园一点红，
อ่ะ อันนี้ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้พอเราเป็นสิบบาทยี่สิบเอ็ดก็จะไม่ได้เป็นแจ็คพอตแล้วนะคะทุกคน
二条，
bet หนึ่งบาท ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นแจ็คพอตก้อนเล็กก้อนน้อยกันไป อ้าว อีกสิบแล้วกัน ไม่อยากสามสิบอะกลัวเสียเยอะทุกคน เพราะว่าเราทุนแค่แบบ
二条，
เออ
三红，
หกร้อยหรือหกร้อย
娃娃，
全中。
งั้นก็ทำอันนี้สามทีละกัน
二条，
ให้มันเหมือนเราออโต้สามสิบ นี่ไง
东园一点红。
จบจบที่ไม้นี้เลยทุกคน เห็นไหม ว่าถ้าเรา bet สิบบาท แจ็คพอตแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เออ ยอดพันสอง เป็นไง ยอดพันสองอันนี้ไม่เห็นใน bet บาทหนึ่งแน่นอนนะคะทุกคนนะ ให้ดูกันประมาณนี้ เราจะได้แบบสรุปยอดง่ายๆ จบง่ายๆให้พวกพี่ได้ดูกันนะคะ มา สรุปยอดนะคะก็คือได้มาเพิ่ม หนึ่งพัน บาท เพราะว่าตอนเรา bet หนึ่งบาทแล้วเราเราจะจบเกมตรงนั้นเนี่ย เราจะถอดกันอยู่ที่เจ็ดร้อยนะคะทุกคน แต่พอเราทำการ bet สิบบาทนะคะ ไม้แรกเสียไม้สองก็คือเข้ามาพันหนึ่งนะคะ จนยอดตอนนี้ของเราก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองเนาะยังไงลอง
等我諗下先。
ลองไปทดลองกันดูว่ามันแตกต่างกันจริงๆทุกคนยอดในส่วนของแจ็คพอตนะคะ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
เราจะมาว่าว่าโอ้โหหนู bet แล้วแจ็คพอตเวอร์ มันไม่เวอร์ทุกคน เพราะว่าที่หนูได้แจ็คพอตขนาดพันสองพันคือหนู bet สิบบาทยี่สิบบาทไง มันก็เลย
乜鬼嘢啊？
ดูเหมือนเวอร์
再撐啲靚
แต่ทีเนี้ยหนู bet หนึ่งบาทให้ทุกคนได้เห็นและเห็นปะว่า ทุกคนมันเป็นไปได้จริงๆค่ะ มันเป็นไปแล้วนะคะ ก็คือความแตกต่างของยอด bet เนาะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเกมนี้เท่านี้ละกันนะคะ เดี๋ยวเกมหน้าจะลองสูตรทดลองอะไรให้ดูก็มาดูกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ
看到你的牌了。
สำหรับวัยรุ่นน้อยวันนี้เท่านี้ สวัสดีค่ะ